สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC two Kunครับ ใครไปเซเว่นช่วงนี้นะ ก็จะเจอกับนี่ครับ รถเหล็กมาเวล โอ้โห นี่ครับมาเวลโก้สองส่วนสิบห้ามี สิบห้า แบบให้สะสมครับทุกคน ก็จะเป็นภาพตัวการ์ตูนมาเวลนะ ตัวละครของมาเวล ด้านข้างก็จะบอกชื่อเขาเป็นรถมาให้หนึ่งคันนะ ในเซตนี้จะมี สิบห้า แบบให้สะสมนะพี่กิตไปได้มาจากเซเว่นเขาขายคันละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทครับทุกคน ใครชอบเก็บสะสมของมาเวลตัวละครมาเวลนี่ มาในรูปแบบรถเหล็กให้เราสะสมครับ วันนี้พี่กิตจัดมา สาม แบบก็จะมีไอรอนแมนแล้วก็ตัวนี้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็มีตัวนี้ธานอส เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยครับทุกคนครับ ในส่วนของไอรอนแมนเห็นไหมทุกคน ตัวรถก็จะออกแนวออกสีแดงๆ ก็มีตัดขอบสีทองๆเหมือนไอรอนแมนแล้วก็นี่นี่มีโลโก้คล้ายๆเครื่องเตาปฏิกรณ์อาร์คแบบใหม่ที่ติดหน้าอกไอรอนแมนนี้นะนี่ด้านหน้านะครับ ด้านข้างก็นี่ครับเป็นลักษณะนี้นะ ตัวรถล้อนี่ก็จะเป็นนี่ครับล้อใบพัดลักษณะนี้ด้านท้ายนะครับของไอรอนแมนนะครับใต้ท้องรถก็นี่มีรายละเอียดบอกว่ามาเวลนะครับแล้วก็เป็นพวกรหัสมาเวลตัวนี้มีโลโก้มาเวลแล้วก็ตัวนี้ Made in Vietnam นะอือหือนะนี่นี่โหเหมือนโรงงานเดียวกับโทมิก้าหรือเปล่าเนี่ยนี่ไอรอนแมนนะในส่วนของสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่ก็มีโลโก้แมงมุมนะครับก็จะเป็นลวดลายบนฝากระโปรงคล้ายๆลายใยแมงมุมนะครับนะจะเป็นสีรถก็จะออกสีแดงตัดกับสีน้ำเงินนะครับนี่ด้านหน้า ด้านข้างล้อนี่ก็จะคล้ายๆกับล้อไอรอนแมนนะล้อลายใบพัด นะครับอืมสวยสวยอยู่นะนะตัวรถใต้ท้องรถนี่จะเป็นพลาสติกแล้วก็ส่วนบนเนี่ยน่าจะเป็นโลหะนะครับบริเวณนี้นะครับทุกคน อ่ะนี่นะแล้วก็มีตัวนี้ธานอสนะธานอสก็จะคันใหญ่หน่อย <laughs> นี่ออกแนวสีทองทองสลับม่วง นะตามคอนเซปต์ของธานอสนี่สีทองสลับม่วงนี่นะเออนะนี่ครับนะใครสนใจไปจับได้เดี๋ยวลองวิ่งดูหน่อยเป็นไงนะเอออ่ะ โอ้วิ่งได้โอเคอยู่นะทุกคนนะครับนี่ไอรอนแมนอ่ะสไปเดอร์แมนวิ่งเป็นไงเออก็วิ่งได้อยู่นะดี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 อ่ะแล้วก็ธานอส เออนี่ธานอสวิ่งเป็นไงโอ้คันค่อนข้างใหญ่โอ้โหธานอสบึกบืนมากโอ้โหนี่ครับนะใครชอบไปจับได้นะรถเหล็กมาเวลมีจำหน่ายอยู่เซเว่นครับ ใครเป็นแฟนมาเวลก็ไปจัดมาเก็บสะสมได้สำหรับรถเหล็กมาเวลเดี๋ยวพี่กิตจะหามาเก็บสะสมเพิ่มนะครับทุกคนคันละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทอยู่เซเว่นครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC two Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับโอ้โหธานอสชนชน ชนชน